ท่านาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเรามาดูวิธีการประกอบกันดีกว่านะครับ เริ่มแรกมาดูใกล้ๆเลยนะครับอ่าขันไอ้ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับผม จากนั้นก็เอาตัวกระจังด้านหลังนะครับผมกระจังด้านหลังแบบนี้อ่ามีรูอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเงี้ยงนะครับผมทั้งหมดหนึ่ง สอง สามเงี้ยงนะครับมาใส่ให้กับรูตรงกระจังหลังนะครับผมแบบนี้เลยอ่าเราดูใกล้ๆนะครับใส่แบบนี้นะครับพอใส่ได้แล้วก็เอาตัวล็อกกระจังหลังนะครับผมอ่าเป็นอย่างนี้นะครับผมขันเข้าไปหมุนให้แน่นนะครับผมอ่าจับให้ลีครับจับให้ลีนะฮะจับให้เลเลเลยแล้วก็ขันให้แน่นนะครับผมอ่าอึดอึดอึดอ่าเรียบร้อยแล้วก็ใช้ใบพัดลมตัวนี้ใส่เข้าไปนะมีเงี้ยงอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปทางนั้นเลยใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็มีตัวล็อกพัดลมขันให้แน่นเลยนะครับผมขันให้แน่นเหมือนเดิมอย่าให้ใบพัดลมหลุดได้นะครับผมขันเข้าไปเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็มาประกอบตัวกระจังหน้ากันดีกว่าครับจะมีตัวโลโก้แล้วก็ตัวกระจังหน้าแบบนี้นะครับจะมีเงี้ยงเหมือนกันนะครับมีทั้งหมดสามชิ้นนะครับผมสามเงี้ยงนะครับผมแล้วก็มีรูอยู่สามรูนะครับผมใส่เข้าไปนะครับผมใส่ให้พอดีนะครับแล้วกดเข้าไปดังกรึบนะครับไม่กรึบไม่สนิทนะครับต้องใส่ให้ถึงกรึบนะครับอ่าพอใส่เรียบร้อยก็ประกอบเรียบร้อยจากนั้นตัวที่ยากที่สุดนะครับผมเป็นการประกอบกระจังหน้ากระจังหลังแล้วก็ใช้ตัวรัดนะครับวิธีที่ง่ายก็คือต้องใช้สกอตเทปนะครับผมใส่เข้าไปล็อกให้กระจังไม่ดิ้นนะครับถึงจะใส่ตัวล็อกกระจังได้นะครับค่อยๆใส่ทีละนิดทีละนิดแล้วก็ไล่เข้าไปนะครับพอเรียบร้อยแล้วถอดสกอตเทปออกแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับผมขันให้แน่นไปเลยตรงนี้จะได้ไม่หลุดร่วงออกมานะครับอ่าพอขันเรียบร้อยเสร็จแล้วนี่ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมประกอบเสร็จพอแล้วนะครับสำหรับพัดลม Lumira สิบสอง โวลต์นะครับมาดูแรงลมกันดีกว่านะครับกดติดตามรับชมไว้ได้เลยนะครับ